สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูน้อง Colocasia Tropical Storm นะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลย อยู่ในกระถาง 6 นิ้ว มี 1 ใบ 1 หลอดนะคะ ต้นน้องเล็กนะคะ แต่ก็ไม่เล็กเกินค่ะ Colocasia Tropical Storm เป็นลูกผสมระหว่าง Black Magic นะคะ กับ Nancy ค่ะ สวยมากๆ แพ็คตะกร้านะคะ แพ็คอย่างดีมากๆเลยค่ะ พี่บุญณภาบ้านสวนนะคะ กว่าจะแกะออกหมดนะคะ นานมาก แพ็คดีมากๆค่ะ ถ้าจะซื้อนะคะ ติดต่อบุญณภาบ้านสวนเลยค่ะ 0819824127 นะคะ พี่เขาน่ารักใจดีมากๆค่ะ วันนี้วันที่ 17 มกรานะคะ อีกเดือนหนึ่งวันที่ 17 กุมภาพันธ์แล้วเรามาดูกันว่า น้อง Tropical Storm จะโตไปถึงไหนกันนะคะ จะมีขนาดต้นขนาดไหนกันนะคะ สวยมากค่ะ ถูกใจมากๆนะคะ ชอบมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ